ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าชาวผาจี อยู่กับดิฉันพรนิภาคาร่าเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับข่าวที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่อง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ
ผู้ชมคะเรื่องใหญ่ในวันนี้มีนายกก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ที่นราธิวาสมีฝนตกหนักน้ำท่วมนะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนว่าภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่พัทลุงไปถึงปัตตานี ยะลา นราธิวาสยังต้องเจอกับฝนตกหนักโดยเฉพาะนราธิวาสที่พบปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนสูงถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งอาจเป็นสถิติที่สูงที่สุด นั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเร่งอพยพหลายครอบครัวที่ยังไม่สามารถออกจากวงล้อมของน้ำท่วมสูงได้ เพื่อนำไปยังจุดปลอดภัย เพราะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเวลานี้ยังคงมีประชาชนโพสต์ขอความช่วยเหลือต่อเนื่องผ่านสื่อสังคมออนไลน์กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงนะคะ ที่ทำให้เราเห็นภาพปริมาณน้ำในคลองยะกัน อำเภอเมืองนราธิวาสสูงขึ้นต่อเนื่องจนล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนทั้งสองฝั่งสูงถึงสองเมตร ปริมาณน้ำท่วมชุมชนยะกันซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจชั้นในของนราธิวาสเสียหายเป็นวงกว้างเลยค่ะ ร้านค้ามัสยิดจมน้ำชาวบ้านสะท้อนว่าไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักเท่าครั้งนี้มาก่อนค่ะ
เคยท่วมเลย
ไม่เคย
อ๋อ ตั้งแต่แบร์ตั้งแต่เด็กๆมาจนถึงตอนนี้
อ่า
อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรก
แล้วมันมายังไงมั่งน้ำยังมายังไงมั่งแม่ตอนตอนเมื่อวาน
ก็มาก็มันดูวนน้ำแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เร็วเลยคนเร็วเลย
อืม
อืม
บ้านแบร์อยู่ตรงใกล้ๆนี้เหรอคะ
นี่นี่
ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่เคยท่วมเลยปกติ
ลงไม่ได้ ไม่เคยนะไม่เคย
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นคลิปนี้มาแล้วนะคะ เป็นคลิปที่เผยแพร่กันในโลกออนไลน์ เป็นเหตุการณ์ที่มีเรืออาสาขนย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่น้ำท่วมจนถึงพื้นที่ปลอดภัยแล้ว แล้วมันต้านกระแสน้ำไม่ไหว ทำให้น้ำพัดเรือจมไปเลยค่ะ จน จนต้องทำให้เจ้าหน้าที่ เรียกกำลังเสริมมาช่วยเหลือ ส่วนประชาชนอีกจำนวนหนึ่งก็ยังโพสต์ ขอความช่วยเหลือผ่านสื่อออนไลน์ บ้างก็เป็นผู้ประสบภัยเอง บ้างก็ขอความช่วยเหลือให้กับญาติพี่น้อง ดิฉันก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับชาวนราธิวาสและพื้นที่ใกล้เคียง ให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยดีค่ะ เรามาชมข่าวต่อไปนะคะ
สำนักงานซินหัวรายงานว่า มณฑล หยูนนาน ยูนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ได้เกิดเหตุ ดินถล่ม ส่งผลให้มีชาวบ้านถูกฝังกลบ สี่สิบเจ็ด ราย จากเจ้าหน้าที่ที่กู้ภัยมากกว่า สองร้อย คน พร้อมด้วยรถดับเพลิง สามสิบสาม คัน และเครื่องจักร สิบ เครื่อง เร่งปฏิบัติงานเพื่อค้นหาผู้สูญหายหลังจากภัยพิบัติดังกล่าวในหมู่บ้านเหลียง เหลียงสุย ตำบลถังฟาง ในเมืองเจ่าถง ด้านสำนักงานใหญ่เพื่อการ บรรเทาสาธารณภัย ระบุว่าชาวบ้านที่ถูกฝังกลบมาจากครอบครัวจำนวน สิบแปด ครัวเรือน คณะกรรมการลดทอนภัยพิบัติประจำ หยูนนานประกาศดำเนินการรับมือฉุกเฉินระดับสามเพื่อการบรรเทาภัยพิบัติ โดยประชาชนมากกว่า สองร้อย คนถูกอพยพออกจากพื้นที่
ต่อไปเราดูข่าวที่ประเทศญี่ปุ่น สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นรายงานการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดหก โดยมีจุดศูนย์กลางนอกชายฝั่งจังหวัดอิชิกาวะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่น และมีความเสี่ยงที่จะเกิดสึนามิ แรงสั่นสะเทือนส่งผลให้เกิดไฟไหม้รุนแรงในจังหวัดวาชิมะ โดยทางการประกาศเตือนภัยสึนามิครอบคลุม หก จังหวัดได้แก่ จังหวัดอิชิกาวะ นิงาตะ โทโยมะ ยามางาตะ ฟุกุอิ และจังหวัดเฮียวโงะ ทางการแนะนำให้ประชาชนอพยพขึ้นที่สูงโดยเร็ว หลังสึนามิขนาดเล็กเริ่มเข้ากระทบฝั่งแล้ว และคาดว่าสึนามิระลอกต่อไปน่าจะมีความสูง สามถึงห้า เมตร จากการรายงานพบว่ามีผู้เสียชีวิต สองร้อยสอง คน สูญหายกว่า สามร้อย คน จึงขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อพยพขึ้นที่สูงโดยเร็ว
กลับมาที่บ้านเรานะคะ ที่บางขุนเทียน ชาวบ้านเดือดร้อนน้ำทะเลกัดเซาะทำให้สูญเสียหน้าดิน ปีละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร ไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านกันค่ะ
ว่าพวกเราอยู่ชายฝั่งเราจะย้ายไปตรงไหน เราย้ายไม่ได้เราก็ต้องสู้ถูกไหมสู้ในฐานะ คนชายฝั่ง สู้มากี่รุ่นแล้วอะ เพราะฉะนั้นมันต้องจบรุ่นพวกเราถ้าเป็นเขื่อนหินผมช่วยผมว่าช่วยได้เพราะสองคลองแก้ได้บ้านผมแก้ได้และบางพื้นที่ที่เป็นเขื่อนเขื่อนหินใหญ่เรียง ช่วยได้เพราะอะไรเขื่อนหินใหญ่เรียงเนี่ยมันเหมือนเครื่องกรองขนาดใหญ่ ถูกไหมพอน้ำเข้าตุ้มตุ้มพอมันออกมามันทิ้งตะกอนเลนไว้ด้านใน
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนกันมานานแล้วสำหรับปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายทะเลบางขุนเทียน ต้องนำหินมาเรียงสร้างแนวเขื่อนป้องกันบ้านเรือนเสียหาย บางคนต้องย้ายถิ่นฐาน วอนขอหน่วยงานภาครัฐช่วยสร้างเขื่อนถาวรแก้ปัญหา ล่าสุดน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งไปแล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย ไร่ ปัญหานี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเตรียมสร้างเขื่อนถาวรกันคลื่นล้ม รวมระยะทาง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งโครงการดังกล่าวผ่านการศึกษาทบทวนความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อม แล้ว หากได้งบประมาณก็พอดำเนินการทันที ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมลุยงานทันทีหลังรับงบประมาณ โดยการก่อสร้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กทม.จะเป็นผู้รับผิดชอบส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของกระทรวงมหาดไทย พร้อมฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาต้องรีบดำเนินการ เพราะหากล่าช้ามากกว่านี้ชายทะเลบางขุนเทียนจะถูกน้ำกัดเซาะไปเรื่อยๆ ปีละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร
ส่วนตอนนี้รายการเรื่องเล่าชาวผาจีก็ได้จบลงไปแล้ว กลับมาติดตามเนื้อหาสาระ ดีๆได้ใหม่ได้ในวันถัดไป วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ